ไอเสมครับ ผมอยากได้มอเตอร์ไซค์มือสองผ่อนถูกๆ มีให้ผมจะขั้นบ่ครับ
ถามหามอไซค์มือสอง
ครับ
นะมีแต่ไม่ขาย
ว้ายคือ
ไปดูที่อื่นเลย
ว้ายคอยติดตามเจ้าแต่โดนเด้
ไม่ขาย
ว้าย
เออแต่จะขายรถเก๋งผ่อนถูกๆเท่ามอไซค์อ่ะเอาไหม
คันนี้เหรอป๋า
ผ่อนเดือนละสามสี่พันเอาไหม
อู้ เอาครับป๋า
เออคันนี้
มันไม่ใช่คันนี้เหรอ
ไม่ใช่
คันนี้
นี่นะมอไซค์ผมไม่ขายแต่ผมจะขายรถเก๋งผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์สี่พันตลอดสัญญานี่
เอา โคตรสุด
อ่าพิมพ์คำว่าโคตรสุดมาให้เสียมนะครับนี่คือนะ ฮอนด้า บี โอ อาร์ เอ็กซ์ ปี สิบสี่ สิบห้า ฟรีดาวผ่อนเดือนละ สี่พัน ตลอดสัญญารถไม่เคยติดแก๊สเครื่องเดิมยางใหม่นะโอ้โหออกรถศูนย์บาทผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญา
ไอเสมนี่เปรียบเหมือนพระเวสสันดรจริงๆ
อ่าพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดใกล้เสมเดี๋ยวไอ้เสมรถซิ่งจัด